กล้ามเนื้อมัดที่ช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชายได้ดีมากเลย ก็คือกล้ามเนื้อมัดที่ใหญ่ มัดใหญ่ในร่างกายเนี่ยไม่ใช่แขน ไม่ใช่หน้าอก แต่เป็นขานะครับ ขาเองมีกล้ามเนื้ออยู่หลายส่วน กล้ามเนื้อมัดที่สำคัญที่สุดและมีการวิจัยว่าถ้าเราออกกำลังกายแบบนี้สามารถเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนได้ และสามารถช่วยยืดภาวะวัยทองไปได้ไกลขึ้น เฉลี่ยวัยทองอยู่ที่ ห้าสิบสอง คนทำดีๆ ออกกำลังดีๆ อาจจะวัยทองสัก หกสิบ ได้ ก็คือกล้ามเนื้อขาหลังนะครับ ภาษาอังกฤษเรียก hamstring นักกีฬาเขามักจะออกกำลังกายขาหลังเยอะๆ ไม่ใช่ขาหน้านะครับ เพราะขาหลังกล้ามเนื้อมัดใหญ่ มัดนี้การออกกำลังก็คือ หนึ่ง การ ว่ายน้ำโดยการตีขาเยอะๆ นี่ช่วยเยอะ การเล่นออกกำลังกายท่าเฉพาะเช่นท่าสควอตก็คือการยกน้ำหนักขึ้นลงเหมือนที่ฝรั่งเขาชอบทำตัวนี้ช่วยเยอะ การปั่นจักรยานนี่ก็ช่วยเยอะ แค่ สาม อย่างนี้นะครับ เราสามารถทำเพิ่มเติมได้ในการเพิ่มฮอร์โมนเพศชายให้ดีขึ้น